โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังรับชมช่องเลขเด็ด phone sai ของเราอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาฝากอีกเช่นเคย เบอร์แรกก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของหนุ่มตาคลีนะครับ สำหรับหนุ่มตาคลีงวดนี้นะครับงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้วิ่งบนให้วิ่งเจ็ด หรือว่าเด่นเจ็ดนะครับ จับชุดสามตัวมาให้นะครับชุดเด่นหรือว่าชุดฟันธง ก็จะมีเจ็ดแปดเก้า เจ็ดเก้าแปด แปดเจ็ดเก้า แปดเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดแปด และเก้าแปดเจ็ดนะครับ เป็นตัวเลขชุดเดียวหกกลับนะครับ ข้างๆกันฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นชุดเบิ้ลนะครับ ก็จะมีเจ็ดเจ็ดสอง เจ็ดเจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดหก และเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ ชุดสามตัวรองนะครับ ก็จะมีสองเจ็ดห้า สองหกห้า และเจ็ดแปดสองนะครับ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับ หนุ่มตาคลีก็แม่นเข้าบ่อยเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลประทางของแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สำหรับแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้นะครับ ให้ชุดสามตัวบนมา มีห้าสองเจ็ด ห้าสองเก้า หกศูนย์สี่และหกแปดสี่นะครับ ตัดออกมาเป็นชุดสองตัวบนนะครับ ก็จะได้สองเจ็ด สองเก้า ศูนย์สี่และแปดสี่นะครับ ชุดสองตัวล่างนะครับ ก็จะมีสี่เก้า เจ็ดเก้า หกสองและหกสี่นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ให้แม่นเข้าบ่อยเหมือนกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลประทางของอ.อินตาเพชรแสงนะครับ สำหรับอ.อินตาพิเชษแสงวันนี้นะครับให้ชุดสามตัวบนมา ชุดเด่นนะครับก็จะมีหนึ่งสี่เก้าชุดเดียวนะครับชุดเด่น ชุดสองตัวบนนะครับ หรือว่าคู่โต๊ดบนก็จะมีหนึ่งสี่ สี่เก้า และหนึ่งเก้านะครับ ชุดเบิ้ลนะครับ ชุดสามตัวเบิ้ล ก็จะมีหนึ่งสี่สี่ เก้าสี่สี่ และหนึ่งหนึ่งสี่นะครับ ชุดสองตัวล่างนะครับ ให้มามีสามสองกับสี่สองนะครับให้มาสองชุดนะครับชุดสองตัวล่าง ล่างให้เด่นสองนะครับ เด่นสองหรือว่าวิ่งสองนะครับล่าง ก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ชอบค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของอ.อุดม ธัญญาหารนะครับ สำหรับอ.อุดม ธัญญาหารวันนี้นะครับให้ชุดสามตัวบนมา มีห้าเจ็ดสี่ให้มาชุดเดียวนะครับ ชุดสองตัวบนให้มาเจ็ดสี่ชุดเดียวเหมือนกันนะครับ ชุดสองตัวล่างนะครับ ให้มามีสองเก้า กับเก้าห้านะครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับชอบก็นำไปเสี่ยงโชคนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลแนวทางเลขเด็ดที่ทางช่องเรามาฝาก ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลขอบคุณมากครับ